สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้รายการทัวร์ Thailand เรามากันที่วัดนาคปก เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครครับ เช้าวันนี้ที่วัดคนก็เยอะหน่อยครับ วัดนาคปกเป็นวัดราษฎร์สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่บนถนนเทิดไทยแขวงปากคลองภาษีเจริญ เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร ด้านทิศตะวันออกติดกับวัดนางชีโชติการาม ทิศใต้ติดกับคลองบางหวา และด้านทิศตะวันตกติดกับโรงเรียนวัดนาคปกครับ ผู้คนส่วนมากจากทั่วทุกสารทิศก็จะหลั่งไหลเข้ามากันที่วัดนาคปกนะครับผม ด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดแห่งนี้ครับ อันนี้เป็นเสาไม้สักนะครับผม เป็นลวดลายเทวดาที่สวยงามมากครับ ทางวัดก็มีบริการดอกไม้ธูปเทียนนะครับผมในการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดนาคปกแห่งนี้ครับ อุโบสถสีขาวตรงหน้านี่ก็เป็นโบสถ์ใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปชมกันนะครับผม ประวัติวัดนาคปกสร้างขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2291 รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ก่อนเสียกรุงศรีอยุธยา 19 ปี เป็นช่วงสมัยอยุธยาตอนปลาย เป็นวัดที่ชุมชนร่วมกันสร้าง เดิมชื่อวัดปก เนื่องจากตั้งอยู่กลางสวนเหมือนป่าปกคลุม หรือปกไว้ ต่อมาวัดเสื่อมโทรมลง จนในสมัยรัชกาลที่ 3 เจ้าสัวพุก แซ่ตัน พระบริบูรณ์ธนากร และภรรยา ซึ่งเป็นคนไทย ได้บูรณะอุโบสถให้ช่างฝีมือจากเมืองจีน เขียนภาพจิตรกรรมฝาผนังเป็นรูปเครื่องมงคลจีน และเครื่องไหว้ต่างๆ เป็นศิลปะจีนแบบมหายาน ยังได้ขอพระราชทานพระพุทธรูปสุโขทัยที่รัชกาลที่ 1 ทรงให้รวบรวมจากหัวเมืองต่างๆ มาเป็นพระประธาน โดยพระประธานองค์ประดิษฐ์ที่วิหารนั้นมีพญานาค7 เศียรแผ่พังพาน เป็นรูปปูนปั้น องค์พระเป็นพระปางปรมาวิชัยสำริดชาวบ้านจึงได้เรียกว่าวัดนาคปก ต่อมาพุทธศักราช 2506 ถึง 2525 ในยุคพระครูศรีพิพัฒนคุณ เป็นเจ้าอาวาส มีการมุงหลังคาพระอุโบสถใหม่และปูพื้นหินอ่อน และต่อมาในสมัยพระครูวรกิติโสพล เป็นเจ้าอาวาสราวปีพุทธศักราช 2554 ได้ยกพื้นอุโบสถขึ้น 5 เมตร กลายเป็นโบสถ์2ชั้น โดยได้รับความเห็นชอบจากกรมศิลปากร จุดนี้เป็นวิหารพระนาคปกที่มีองค์พระพุทธรูปปางปรมาวิชัย และเป็นพระนาคปกที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ การพระราชทานวิสุงคามสีมา เข้าใจว่าได้รับพระราชทานมาแต่เดิมประมาณพุทธศักราช 2291 กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนวัดนาคปก เป็นโบราณสถานเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม พุทธศักราช 2520
ใบเสมานะครับ เป็นใบเสมา อย่างตาม อุโบสถทั่วไปนะครับ
ผมจะพาท่านผู้ชมมาชมอุโบสถสีขาว จิตรกรรมในอุโบสถนี้ก็สวยงามครับ เป็นแบบศิลปะแบบจีนเลยนะครับผม เป็นศิลปะจีนมีลวดลายปูนปั้นแบบจีนบนกำแพง ซึ่งนำช่างจีนมาวาดด้วยตัวเองเลยครับผม ซึ่งข้างในประดิษฐานหลวงพ่อเจ้าสัวครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปสุโขทัยที่มีอายุเก่าแก่กว่า 700 ปีครับ หากใครต้องการขอเรื่องหน้าที่การงานธุรกิจความเจริญรุ่งเรืองก็มาขอกันได้ที่องค์หลวงพ่อเจ้าสัวได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปลอดโบสถ์กันนะครับ เป็นกิจกรรมสำคัญที่เชื่อว่าช่วยล้างอาถรรพ์ปัดเป่าสิ่งไม่ดีเสริมสิริมงคล และแคล้วคลาดจากโรคภัย ภายในอุโบสถยังมีลูกนิมิตโบราณ และบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกด้วยครับ ทางเข้านี่เราต้องลงไปชั้นล่างครับผม ก็เดินก็ต้องก้มศีรษะกันหน่อยนะครับผม ในใต้โบสถ์วันนี้คนก็เยอะหน่อยนะครับผม ต้องเบียดเบียดกันหน่อย การลอดโบสถ์เป็นไฮไลท์หลักของการมาวัดนาคปก โดยต้องเดินวน3รอบตามเข็มนาฬิกา พร้อมสวดมนต์เพื่อปัดเป่าสิ่งไม่ดี เสริมดวงและสะเดาะเคราะห์ครับ จุดนี้มีบริการเช่าวัตถุมงคลของที่วัดนาคปกด้วยนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจเช่าวัตถุมงคลสามารถมาหาเช่ากันได้ที่วัดนาคปก เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานครครับ จุดนี้ก็จะเป็นวิหารหลวงพ่อโตนะครับผม ที่วัดเขาก็จะมีแผนที่บอกด้วยนะครับว่าเราต้องไปจุดไหนจุดไหนบ้างครับ นี่นะครับผมวิหารหลวงพ่อโตนะครับ ส่วนจุดนี้ก็จะเป็นหลวงปู่ชูคงชูนาม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่างให้ผู้ศรัทธามากราบไหว้ขอพร โดยเฉพาะหลวงปู่ชูคงชูนาม ซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังครับ ไฮไลท์ที่โดดเด่นของที่วัดนาคปกนะครับผมต้องพญานาคนะครับ ต้องมาถ่ายรูปกันนะครับผม
พญานาคที่เขาสร้างก็องค์ใหญ่มากเลยครับ
จุดนี้เป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 นะครับผม สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับผม